พลอยไพลิน พลอยไพลินรูปไข่ พลอยไพลินรูปไข่ จันทบุรี ไทย ประเทศไทย สนใจก็โทร 087-1505601 เป็นพลอยประจำจังหวัดจันทบุรี พลอยแท้ทุกเม็ด ไม่มีพลอยปลอม ไม่มีพลอยเทียม พลอยเกรดดี น้ำดี เนื้อดี เนื้อแข็ง ความแข็ง 8 ถึง 9 ความแข็ง 8 ถึง 9 เป็นพลอยเนื้อแข็ง ที่เราจำหน่าย ที่ร้านเจนาเชย จังหวัดจันทบุรี มีหลายสีหลายขนาด ตามที่ท่านต้องการ หรือถ้าท่านสั่งตามที่ท่านต้องการ ถ้าท่านมีตัวเรือน แหวนหลุดพลอยหลุด แหวนพลอยหลุดก็นำมาวัดได้ เราผลิตให้ใหม่เลย ตามขนาดที่ท่านต้องการ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านสายพลอยจันทร์